สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ลูกสาลี่นะคะ ซึ่งเคยได้บอกไปในคลิปก่อนนะคะ เพื่อจะให้เพื่อนๆนี่ได้รู้จักแล้วก็สามารถเลือกลูกสาลี่นะคะ เอาไว้กินตามที่ตัวเองชอบนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่พูดมากแล้วนะคะ เรามาเริ่มดูลูกแรกกันเลยค่ะ ลูกแรกอันพันธุ์นี้นะคะมีชื่อว่าอากิสึกินะคะ รูปทรงเขานะคะจะสวยค่ะเพื่อนๆจะมี อะไรเนี่ยรูปทรงเขาจะแบบนี้นะคะ จะไม่เบี้ยวจะไม่สูงมากนะคะ ก็กลมๆแบบนี้นะคะ สีสวยค่ะ แล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยคะจะมีรสหวานนะคะ ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ ก็หวานพอดีนะคะ หากเพื่อนๆที่มาเจอแบบนี้นะไม่อยากได้รสหวานจัดนะคะ สามารถเลือกพันธุ์นี้ได้เลยนะคะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลูกต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงพันธุ์ที่2แล้วนะคะ พันธุ์นี้นะคะจะเป็นที่นิยมมากเลยค่ะ จะมีรสหวานนะคะ ฉ่ำด้วยน้ำนะคะ แล้วก็คิดว่าพันธุ์นี้นะจะมีขายทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ จะเรียกว่าเป็นที่นิยม มากๆเลยก็ว่าได้ค่ะ สีเขานะคะออกสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แบบทองๆนะคะ สีแบบนี้นะคะ ข้างในนี่หวานค่ะ หวานกว่าพันธุ์แรกเมื่อกี้นะคะ ก็อร่อยอีกพันธุ์หนึ่งค่ะ ตอนนี้นี่ยังไม่ได้เด็ดเอาก้านเขาออกนะคะ ก็เด็ดมาจากต้นสดๆค่ะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วก็สังเกตดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพันธุ์ที่3กันเลยนะคะ เรามาถึงพันธุ์ที่3นะคะ พันธุ์นี้ก็อร่อยไม่เบาค่ะเพื่อนๆ อร่อยพอๆกับพันธุ์ที่2เลยนะคะ ความหวานเขานะคะจะหวานกว่าพันธุ์ที่2นะคะ พันธุ์นี้มีชื่อว่าโฮสุยนะคะ เพื่อนๆ ลืมบอกไปนะคะ พันธุ์ที่2นี่นะคะมีชื่อว่าโก้สุยนะคะ พันธุ์นี้เขาก็จะมีสีนะคะ น้ำตาลแดงนะคะ ผิวเขาจะมีเป็นจุดๆคล้ายๆเป็นตกกะนะคะ ผิวเขาไม่เรียบเหมือนพันธุ์อันที่1นะคะนั่นนะคะ ผิวที่เขาจะสวยนะคะ แต่พันธุ์ ที่3นี่นะคะ ผิวเขาจะมีจุดเหมือนตกกะค่ะ เขาจะหวานเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีรสเปรี้ยวนิดๆผสมอยู่ค่ะ นี่นะคะ รูปร่างเขาก็ยาวๆนะคะ ไม่เป็นรูปทรงที่สวยเท่าไหร่นะคะ แบบนี้นะคะ สีออกน้ำตาลแดงๆเนาะ ก็เป็น รูปมีตกกะนะคะ คล้ายๆตกกะเป็นจุดๆนะคะ ก็เป็นที่สังเกตได้ง่ายค่ะสำหรับพันธุ์นี้นะคะ ก็อร่อยหวานหวานมากเลยค่ะ หากเพื่อนๆที่ชอบ หวานแล้วก็อาจจะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะ เลือกพันธุ์นี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ มาเปรียบเทียบกับพันธุ์ที่1ก็ สามารถเห็นได้ชัดนะคะ กับความแตกต่างเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงพันธุ์ที่4กันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงพันธุ์สุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ พันธุ์นี้นะคะ จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาแตกต่างในด้านของสีเขานะคะ สีเขาก็จะออกเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีเหลืองอ่อนนิดๆนะคะ เวลาเขาสุกนะคะ พันธุ์นี้นะคะจะเป็นลูกผสมค่ะ ซึ่ง เป็นพันธุ์ใหม่นะคะ ซึ่งมีอยู่ได้ไม่นานนี้นะคะ พันธุ์นี้นี่จะหวานค่ะ หวานกรอบนะคะ เป็นลูกผสมของพันธุ์ที่2นะคะ พันธุ์นี้นะคะ ที่เขาเอาไปผสมกับอีกพันธุ์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่มีในนี้นะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นผล ของพันธุ์ที่4นี้นะคะ พันธุ์ที่4นี้นะคะ มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ ชูเลค่ะเพื่อนๆ โอ้ยกว่าจะนึกได้นะคะ พันธุ์นี้มีชื่อว่าชูเลนะคะ หวานกรอบค่ะ มีความหวานเท่ากับพันธุ์ที่2นะคะ คือพันธุ์แม่ของเขาเนี่ยนะคะ แต่ว่าความกรอบของเขานะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความกรอบค่ะ อันนี้พอลูกค้าเขามาเห็นครั้งแรกเขาจะบอกว่าผิวไม่สวยนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่ ใครได้กินแล้วนะคะ ต้องติดใจค่ะ ต้องมาถามซื้ออีกนะคะ พันธุ์นี้นะคะ นะคะ ผิวเขาไม่ค่อยสวยเนาะ ค่ะโอเคค่ะก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราก็มาเปรียบเทียบดูนะคะ ลักษณะของผลต่างๆนะคะเดี๋ยวเอามาวางรวมๆกันนะคะให้ ได้ดูนะคะตั้งแต่สีผิวของเขานะคะ ให้เพื่อนๆได้ดู ชัดๆเลยนะคะ เพื่อจะให้ได้แยกถูกนะคะหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะแยกถูกนะคะ นี่ค่ะ นะคะ โอเคค่ะก็เห็นแล้วถึงความแตกต่างนะคะวันนี้ก็เอาได้มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับประโยชน์นะคะแล้วก็เวลาเจอผลสาลี่ที่ไหนก็สามารถเลือกกินได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะถูกใจนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถเขียนใต้คลิปได้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณอีกทีนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ